สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าช่องโคขุนโพนยางคำสิงโตฟาร์มสกลนครนะคะ วันนี้หน่อยจะพาเพื่อนๆมาดูน้องวัวนะคะ วันนี้ได้ซื้อวัวเข้าคอกเตรียมขุนนะคะ มี3ตัวนะคะ มี3ตัวมี3หุ่น3แบบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีลักษณะยังไงบ้างนะคะ ไปค่ะ มาดูตัวแรกนะคะ จับสั้นๆแค่นั้นแหละตัวนี้ซื้อในราคา 36,500 นะคะ ซื้อจากพ่อค้านะคะ ดูลักษณะค่ะกับคุณประหลัดที่ยืนนะคะ สูงได้นะคะ140บวกนะคะ ตัวนี้ในราคา 36,500 นะคะ ตัวนี้ออกจะเลือดสูงนิดนึงนะคะ แต่ก็สวยดีนะคะ พ่อชอบหน่อยก็ชอบชอบทุกคนเลยนะคะ ตัวนี้ลักษณะได้หมดเลยนะคะ ลำขาก็ใหญ่ใช้ได้นะคะ หางก็ได้นะคะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะ ท้ายใหญ่ท้ายได้นะคะ จับสั้นๆ แล้วก็ย่างวนไปวนมานั่นแหละ นี่นะคะ ดูหน้านะคะ หูก็ สวยพอดีเลยนะคะ หูไม่ใหญ่นะคะ เพราะว่าตัวนี้เลือดจะออก60นะคะ แต่ก็โอเคได้นะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็ให้ไว้ในคอกดินนะคะ ส่วนมากวัวลักษณะแบบนี้จะชอบนอนอยู่ในคอกดินแล้วจะกินอาหารเก่งนะคะ ถ้าเอาไว้บนคอกที่เป็นพื้นซีเมนต์ ถ้ารับน้ำหนักเยอะเกินไป น้องวัวจะหยุดกินอาหารนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ เราจะต้องเอาไว้ตรงคอกดินนะคะ ดูนะคะลำตัวใหญ่มากยาวด้วยนะคะ นี่คือชาโลเล่สายเลือด60นะคะเพื่อนๆ ลำขาก็ใหญ่นะคะ ลำตัวยาวมากเลยนะคะ ท้ายได้นะคะ140บวกนะคะ เนาะได้ปะ140บวกเกือบ145นนนะคะ นี่นะคะ เปรียบกับคุณประหลัดที่ยืนนะคะ ลำตัวยาวนะคะ ตัวนี้ก็ พ่อว่าเอามาเลี้ยงลองดูนะคะ หลายๆรูปแบบนะคะ เพื่อนๆดูหน้านะคะ เดี๋ยวให้ดูหน้านะคะ สวยนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็เลือดก็ไม่สูงเท่าไหร่นะคะ ก็ประมาณ60นะคะ ก็ใช้ได้นะคะ หนังหนานะคะเพื่อนๆ
หนังหนาย่น
หนังหนาย่นนะคะ ตัวนี้นะคะ สันคอก็ใหญ่นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ตัวแรกนะคะ เดี๋ยวไปดูตัวที่สองนะคะ เดี๋ยวให้คุณประหลัดเอาเข้าคอกนะคะ ลำตัวใหญ่นะคะ สวยนะคะ ถ้าว่าราคาแต่ก่อนนะคะ ช่วงราคาวัวแพงตัวนี้จะตกอยู่ประมาณ 40,000 นะคะ 40,000 อัพเลยนะคะ มาดูตัวที่สองนะคะ เวลาเราไปซื้อวัวเราจะดูนะคะถ้าน้องวัวเล็มหญ้าแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นน้องวัวเป็นวัวที่ชอบกินอาหารนะคะเพื่อนๆให้ดูลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าตัวไหน ไม่กินอาหารยืนเฉยๆไม่ทำอะไรนะคะ ก็อยากให้หลีกเลี่ยงนะคะเพื่อนๆถ้าตัวไหนก้มกินหญ้าเก่งๆเหมือนตัวนี้นะคะ ตัวที่สองนะคะเพื่อนๆตัวนี้ค่อนข้างราคาสูงกว่าเพื่อนนะคะตัวนี้ ซื้อจากพ่อค้าเหมือนกันนะคะหน่อยก็คิดว่าราคาวัวช่วงนี้ก็ราคาน่าฟังอยู่นะคะเพื่อนๆตัวนี้ ราคา 43,400 นะคะเพื่อนๆตัวนี้นะคะ ท้ายสูงได้นะคะ150อัพนะคะ ได้บ่150ได้เนาะเหยียดเหยียดเนาะประมาณ145ถึง150ได้นะคะตัวนี้นะคะ ลักษณะตัวนี้ก็เป็นชาโรเล่สายเลือด50นะคะตัวนี้นะคะแล้วแต่คนจะมุมมองดูนะคะว่าเป็นเลือดเท่าไหร่นะคะสำหรับหน่อยหน่อยบอกว่า เลือด50นะคะเพื่อนๆเนี่ยนะคะ จมูกดำตาดำนะคะหูก็พอดีนะคะใบหู หนังหนาหน้าย่นดีนะคะตัวนี้ผ่านเหมือนกันนะคะ ลำขาก็ใหญ่ดีนะคะ ครบ เขาเรียกว่าอะไรนะคะคือ สมส่วน สมส่วนนะคะแต่ติไปนิดนึงนะคะคือหางอยากจะสั้นไปนิดนึงนะคะเพื่อนๆ แต่พ่อบอกว่าหางปกติโดยรวมแล้วชาโลเล่จริงๆแล้วหางจะสั้นนะคะหางจะไม่ยาวนะคะถ้าเป็นชาโลเล่จริงๆนะคะ นี่นะคะตัวนี้ ในนี้ฟันสองแล้วนะคะ ตัวนี้ได้ฟันแท้สองซีกแล้วนะคะพอดีขุนเลยนะคะเพื่อนๆตัวนี้ นี่นะคะ สวยดีนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดู รอบๆลำตัวนะคะตัวนี้คือฟันสองแล้วนะคะ ฟันแท้สองซีกแล้วนะคะพอดี ขุนแล้วนะคะตัวนี้ ฟันท้ายนะคะ กับคุณประหลัดนะคะ <laughs> สูงมากเลยนะคะ ได้นะคะ150นะคะคุณประหลัดสูง165นะคะ ท้ายสูงกว่าข้างหน้านะคะลักษณะได้หมดนะคะตัวนี้นะคะเพื่อนๆค่ะอยากเข้าคอกแล้วนะคะ ไปเอาเข้าคอกเลย ไปเข้าไป เดี๋ยวจะพาไปดูอีกตัวนะคะเพื่อนๆตัวที่3นะคะ นี่คือเอาไว้ตรงคอกดินนะคะสำรองก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะ ทำการขุนแล้วก็ตอน แผลตอนหายถึงจะเอาขึ้นคอก พื้นซีเมนต์นะคะ ตัวนี้นะคะแต่ว่าน้องวัวตัวที่ว่าเลือดสูงตัวแรกนะคะตัวนี้ก็คงจะเอาไว้คอกดินนี่นะคะ ให้น้องนอนตรงนี้นะคะ เพราะน้องวัวลักษณะแบบนี้ จะนอนคอก พื้นซีเมนต์ได้ไม่นานนะคะเวลาน้องอ้วนจะมีปัญหาไม่กินอาหารนะคะ โดยประสบการณ์นะคะ ค่ะไปดูตัวที่3กันนะคะ ตัวที่3นะคะ ตัวนี้ก็เป็นชาโรเล่นะคะตัวนี้เป็นชาโรเล่เลือด50นะคะ แต่ยังไม่มีฟันแท้นะคะตัวนี้แต่ตัวน้องใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าตัวแม่ของน้องวัวตัวนี้จะเป็นลูกกระทบผสมไอบาซินนะคะบามันผสมบาซินนะคะตัวนี้ค่อนข้างสูงใหญ่นะคะตัวนี้แต่ยังไม่อ้วนเท่ากับตัวที่2เมื่อกี้นี้นะคะ จับสั้นๆเสือโง่ค่ะ นิ่งๆเบาๆคอยจับสั้นๆตัวนี้ได้นะคะส่วนสูง145บวกเกือบ150นะคะเท่าตัวเมื่อกี้นี้นะคะเพื่อนๆนะคะเนี่ยค่ะ จับสั้นๆ ระวัง ใบหูนะคะจะใบหูจะใหญ่กว่าตัวที่สองนะคะเพื่อนๆเพราะว่าตัวนี้ แม่พันธุ์จะเป็นลูกกระทบนะคะบาซินนะคะลูกกระทบบาซินนะคะตัวนี้นะคะแต่ไม่อ้วนเท่าตัวที่สองนะคะแต่ส่วนสูง โค้งเท่าๆกันนะคะแต่ตัวนี้ยังไม่มีฟันนะคะแปลว่าน้องวัวตัวนี้ยังไม่ถึง2 ปีนะคะเพื่อนๆตัวนี้นะคะ ได้หมดนะคะตัวนี้ก็ เลือดอะไรลักษณะอะไรได้หมดนะคะเพื่อนๆตัวนี้ซื้อมาในราคา 36,500 นะคะ ซื้อมาคู่กันกับตัวและตัวทีแรกนะคะสองตัวนี้คืออยู่ในราคา จะซื้อมาคู่กันกับตัวทีแรกนะคะตัวแรกนะคะตัวนี้นะคะในราคา 73,000 นะคะถูกตัวละ 36,500 นะคะถือว่านะพอซื้อนะคะในช่วงราคาวัวตอนนี้นะคะเพื่อนๆเพราะว่าถ้าแต่ก่อนช่วงราคาแพงตัวนี้จะตกอยู่ราคา 42,000 นะคะตัวนี้นะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะรอชมกันนะคะว่า เวลาขุนไปแล้วเพื่อนๆติดตามดูนะคะขุนไปอีก1 ปีน้องวัว3ตัวนี้จะอ้วนขึ้นได้น้ำหนักเท่าไหร่นะคะแต่โดยรวมแล้วน้ำหนักได้นะคะ450นะคะทั้ง3ตัวเลยนะคะ450บวกอยู่นะคะ แต่ตัวที่สองน่าจะเกือบ500นะคะ ตัวใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ